สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองญาญ่าตูเร่นะครับอาจจะมาช้าแต่มานะครับไม่แน่ใจว่าช่องอื่นๆเขารีวิวไปหรือยังครับแต่ส่วนตัวก็จะรีวิวในส่วนของโหมด Manager นี่ครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เรามาดูรายละเอียดกันหน่อยฮะในส่วนของญาญ่าตูเร่นะครับก็ เป็น OVR นักเตะอยู่ที่111นะครับอันนี้คือเป็นเม็ดส้มนะครับแล้วก็เทรน30มาแล้ว stat มันก็จะสูงๆหน่อยนะฮะ สูง188เซนติเมตรครับ เท้า45นะครับพลังงานอยู่ที่5ดาวครับเล่นได้จนจบเกมแน่นอนครับ skill move 4ดาวนะครับก็ตำแหน่งสำรองสามารถเล่น CM หรือว่า CAM ได้เช่นกันนะครับ ก็ในเรื่องของฝีเท้านะครับ139ไปกับบอล147นะครับการยิง116นะครับแต่ว่าในการยิงเหมือนจะมียิงไกลด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับเกมรับคือแน่นๆเลยนะครับมาที่ตำแหน่ง CDM ครับจริงๆคาดหวังอยากจะให้มาตำแหน่ง CM มากกว่าจะมาแทน เควินเดอบอยนะครับแต่ว่ามา CDM ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนแผนแหละนะครับเพราะตอนนี้ก็เป็น 4-2-2-2 นะครับเดี๋ยวไปเล่นกัน ในเรื่องของการจ่ายบอลครับอยู่ที่135สภาพร่างกายอยู่ที่153ครับ คุณสมบัตินะครับมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลนี่ครับ stat จะไม่เยอะมากนะแต่ว่าพอมีตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับในเรื่องของการยิงไกลก็จะดีในเรื่อง โหมด Manager นะครับมี playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยโอ้แสดงว่าการยิงเนี่ยมีอยู่3อย่างเลยนะฮะ แล้วก็แผนที่เราจะเล่นนะครับเป็น 4-2-2 ครับจริงๆแผนที่ใช้ประจำเนี่ยเป็น 4-1-2-1-2 Narrow นะครับนะแต่ ถ้าจะเอามาแทนเควินเดอบอยตรงนี้ก็ มันก็ดู OVR มันก็หายไป2ครับ อยากให้ดูตรง 4-2-2 เพราะว่าเผื่อใครแบบอยากเล่น CDM 2 คนอะไรเงี้ยให้มันเป็นตำแหน่ง โดยตรงของเขาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Manager กันสัก2เกมแล้วกันนะครับว่า ยาย่าตูเร่เนี่ยจะแบกทีมได้เก็บดาวได้ทั้ง2เกมเลยหรือเปล่านะครับตอนนี้มีดาวอยู่ที่71ดวงนะครับ ว่าไปแล้วไปชมกันเลยดีกว่าป่ะ โอเคครับตอนนี้ เกมแรกของเรานะครับก็เจอระดับบนๆอยู่แล้วนะครับมาด้วย 4-2-4 นะครับ ดูซิว่า 4-2-4 เจอกับ 4-2-2-2 นะครับจะประมาณไหนนะฮะ OVR 116 เท่ากันทั้งคู่ครับ วันนี้เจอบ่อยๆนะครับ
Well, both teams know they need to start the game well here. Try to dominate the midfield area and get their creative players on the ball.
ไปครับ เฟเนจาคัวนะครับมา ด้วยเสื้อ
This should be an interesting game, I think.
สีครีมชมพูนะฮะเสื้อแมวนี่ครับผม น้องๆหลายคนสอบถามว่าพี่เสื้อตัวนี้ได้มายังไงครับจำไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันรู้แต่ว่าเสื้อมันน่ารักคิคุอโนนิดีนะฮะ ไปครับชิโนล่าอีกฝั่งนึงครับ โอจิวฟันได้เกมนี้ไล่ไม่ เอาจังหวะนี้ว่าไงฮะโอ้ยโดนจนได้ครับผม จังหวะเมื่อกี้เวอร์จิลฟานไดครับไล่ไม่สุดครับแล้ววิ่งกลับมานะครับผม
Well, here's the replay.
ไล่ไม่สุดวิ่งกลับมาครับ
That's almost unstoppable.
โอ้แล้วโหม่งไม่พลาดอีกต่างหากนะฮะ แม่ลูกนี้ เสียบอลเร็วครับ โดนไปก่อนครับ1-0ครับ
Liverpool restart the game.
ไปครับ
A wake-up call for
ในเรื่องของแท็กติกนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ แท็กติกความเร็ว2ครับระยะส่งบอล1เกมรุกอิสระนะครับ เกมบุกของเราเป็น1-1-3นะครับ อันนี้คือใช้กับเนโร่ได้สบายๆเลยครับแต่ว่า4-2-2ต้องมาดูอีกทีหนึ่งเกมรับเป็น3-2-2นะฮะ จริงๆถ้าเราเปลี่ยนแท็กติกอะไรพวกนี้อาจจะต้อง ก็คงจะต้องเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนแผนเนี่ย แท็กติกก็อาจจะต้องเปลี่ยนตามแหละนะครับแต่ว่าลองดู2เกมนี้ก่อนนะครับเผื่อมันจะใช้ร่วมกันได้ครับผม ในลูก corner อยู่นะครับ เปิดมาไม่มีใครครับแต่มีบ๊อบบี้ชาลตันลูกนี้เวอร์จิลฟานได อู้ไม่ตรงกรอบครับ
From the equaliser.
Well, he couldn't quite get it on target,
มีโอกาสได้ ยิงนะฮะแต่ไม่ ตรงกรอบเฉย
but at least they're making chances now.
เลย ไปครับ สภาพทีมอาจจะยังไม่ครบเท่าไหร่นะครับ CAM นี่ยังไม่ตรงตำแหน่งครับจะมีรุดกุลิตครับเอาละหลุดลูกนี้โอ้โหแล้วเรียบร้อยไปครับจอร์จเบส ชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูอย่างฟานเดอร์ซาไปครับ ดูท่า 4-2-4
Well, this is a brilliant finish. Great awareness, good technique, anticipation as well.
จะ ชนะทางนะฮะ
What an excellent goal that is.
4-2-2-2 นะครับผมโอ้ เรียบร้อยไปครับ โดนไป2-0ครับในนาทีที่35ไหวหรือเปล่ายายาตูเล่ ครับอังเลปิโลมาที่บ๊อบบี้ชาลตันฮะ ไม่ผ่าน ลูกนี้กวาดได้ครับสวยอังเลปิโลคืนได้ไหมไม่ได้ครับ โอ้อีกฝั่งหนึ่งครับ ลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยนะฮะลูกนี้เออร์จิลฟานไดเคลียร์บอลได้ดีครับ ไปดูการสังเกตหน่อยแล้วกันนะครับ ยายาตูเล่ 5.5 นะครับผม ไม่มีใครสอบผ่านเลยนะครับเกมนี้
Liverpool left with a real mountain to climb in the second half.
ครับออกมาทางซ้ายครับที่แอชลีโค เข้ากลางมาที่ด็อกบาร์แต่ว่าจับบอลไม่ค่อยดีครับ ลั่นไปหน่อยนึง
Now with Ginola.
ครับเวอร์จิลฟานได
Gullit.
ตัดบอลไม่ได้ครับเป็นจังหวะโต้กลับแล้ว
Gullit.
แน่ลูกนี้ ไม่ผ่านคาฟูครับ
Super tackle and they've won possession.
เป็นจังหวะโต้กลับของอีกฝั่งนะครับเบคเคนบาวเออร์มีโอกาส จ่ายบอลนะครับแต่ว่าเอ้าแล้วโอ้โหวันนี้ฟานไดเราเกิดอะไรขึ้น ฟานไดดูงงๆดูเออๆนะวันนี้
Issue here. Gullit.
กุลิตมีโอกาสจะจบไหมกุลิต
Wolves unable to retain possession.
เอาละไม่ฟ้าครับ จานไม่ว่าไงฮะ
20 minutes to go in this one.
ลูกุลิตมาที่แอชลีโคด็อกบาร์ มาที่บ๊อบบี้ชอตันและมาที่ชินูล่าไม่ถึงครับ
Edwin van der Sar.
เหมือนจังหวะโต้กลับเหมือนจะโดนไหมไม่โดนฮะ
In their tracks.
ไปฮะ
Charlton.
บ๊อบบี้ชอตันชิโนล่ามาที่ด็อกบาร์จังหวะนี้ด็อกบาร์ต้องจบแล้วโอ้โห ไม่เข้าหน่อยเหรอ โอ้ถ้าเข้าแบบยังจะพอแบบลุ้นเสมอได้นะฮะจังหวะเมื่อกี้ ติดผู้รักษาประตูไปครับและลูกนี้ด็อกบาร์หม่งมาครับแหมหม่ง ไม่ค่อยโดนเต็มหัวเท่าไหร่นะครับ
5 minutes to go.
เวลา5นาทีครับปีโลเข้ากลางมาที่แอชลีโคกูลิต แอชลีโคจะยิงไหมกูลิตยิงไหมจะยิงเองไหมยิงเถอะ ยิงเถอะ โอ้โห พลิกไปพลิกมาครับกว่าจะยิงนะครับนาทีที่90ครับ ยิงแก้เขิน ยิงแก้เขินเฉยๆ
Here you can see it again. Good run,
แพ้ไปครับ2-1นะครับ
under pressure. That's a top-class goal.
วันนี้ให้มาดู แท็กติกนะครับดูแผน 4-2-2 แล้วก็ดูยายาตูเล่นะครับ อาจจะไปดูในส่วนของรายละเอียดกันหน่อยแล้วกันครับ ว่ายายาตูเล่ทำออกมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนฮะ
The result certainly hurt them.
5.7
They need to bounce back next time out.
โอกาสยิงดีอยู่นะแต่ว่า ได้แค่ประตูเดียวนะครับ ในส่วนของ เฟนเดอร์จาคัวนะครับตูเล่ 5.9 นะครับผม โอ้ยจ่ายบอลดีอยู่นะ ปีโลกับตูเล่นะครับจ่ายบอลดีทั้งคู่เลยครับเกือบ ปีโล11 ครั้งตูเล่9 ครั้งนะครับแล้วก็สำเร็จอยู่ที่8 ครั้งนะครับผม มีโอกาสได้ยิง1 ครั้งนะฮะ คะแนนอยู่ที่ 5.9 เท่านั้นเองครับ เกมแรกก็ประมาณนี้ครับผมดาวลดไป1ดาวครับ ของมันจำเป็นจะต้องทดสอบนะครับผมเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันดีกว่าครับ โอเคครับเกมต่อไปครับเกมที่2ฮะ ดูซิว่าเราจะเจอกับใครครับผม บอกเลยว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวแน่นอนนะครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับคาดหวังว่าจะไปที่100ดาวไม่รู้จะได้หรือเปล่ากับเวลาอีกที่17วันนะครับ17วันกับ100ดาว ถ้านักเตะ ตัวท็อปๆเข้ามาเยอะขึ้นก็อาจจะมีหวังก็ได้นะครับแต่70ดาวนี่ก็ มาไกลเกินฝันแล้วล่ะครับ ฝันที่แรกเนี่ยต้องการแค่ให้มันเกิน50ดาวเพื่อที่จะได้โลโก้ก็พอนะครับแต่ว่าเวลามันยังเหลือนะครับดังนั้นความฝันอย่าเพิ่งหยุดนะครับผม ในส่วนของเฟนเดอร์จาคัวครับเล่นในบ้านครับ 4-2-2-2 ครับเจอกับ 4-1-2-1-2 แนโร่ครับ
And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch. It is Liverpool.
เริ่มเกมครับเฟนเดอร์จาคัวเริ่ม
Thanks, Derek.
เคลียร์บอลก่อนครับยายาตุเล่
The individual players, players that are busy, but so often it's the mentality of the player
เลี้ยงมาครับ มาที่ครึ่งสนามแล้วครับผมด็อกบาจังหวะนี้หลุดเดี่ยวมาครับด็อกบาโอ้โห ขึ้นนำไปก่อนครับที่1-0ในนาทีที่4เท่านั้นเองครับ บอกเลยว่าด็อกบาเป็นอะไรที่
Here's the replay.
หลายๆคนอาจจะด้อยค่านิดนึงนะแต่ว่าในเมเจอร์คือเขาค่อนข้างแข็งแหละนะครับใครก็เบียดลงยากนะครับจุดเด่นของด็อกบาคือยิงคมแล้วก็
It's a great goal.
มีลูกดื้อที่ดีครับ ก็ลองเปิดใจดูแล้วกันครับในส่วนของด็อกบาดีแน่นอนครับ ส่วนตัวก็ยังใช้อยู่นะครับเป็นตัวซื้อขายด้วยนะครับก็เดี๋ยว ยังไม่ขายตอนนี้ ใช้ได้ดีอยู่ครับผมและลูกนี้เคลียร์ไปก่อนครับค่อนข้างดี ชิโนล่าหม่งไม่ติดฮะ ตรงกลางมันจะค่อนข้างโล่งๆไงไม่รู้นะดูแปลกๆลูกนี้ยังไงฮะ โอ้ลูกนี้จ่ายไม่ดีครับ เอาแล้วลูกนี้ติดบล็อกครับ และลูกนี้โอ้โห โดนยิงแบบไม่ทันตั้งตัวเฟลนี่ ลูกนี้เคลียร์ไม่ค่อยดีครับผม บอลยังไปติดเขาอยู่
Defender. He keeps his balance and he
ลูกนี้เฟลนี่ง้างมาแต่ไกลเลยนะฮะ คือยิงแบบไม่ทันที่ฟานเดอร์ซาจะได้ตั้งตัวเลยนะครับผม ตามตีเสมอกันมาที่1-1ครับในนาทีที่20ครับ ชิโนล่าครับชิปมาและลูกนี้อ้าวถึงครับถึงกุลีนะถึงกุลีนะโอ้โห เอาละ ขึ้นนำอีกรอบนึงครับนาทีที่24ครับจากจังหวะลูกชิปของใครสักคนหนึ่งนะฮะมาให้ที่ลุกุลิตครับไม่น่าเชื่อว่ากองหลังของเขาจะพลาดขนาดนั้นเหมือนกันนะฮะ
Completely exposed.
โอ้โรโลบองครับพลาด
And he did it really well.
คนที่พลาดคือโรโลบองเลยนะครับ <coughs>
So on with the match.
ไปครับ
2-1 is the scoreline.
ผมขอใช้โอเว่นด้วยนะ
What's going to happen next?
ใช้ไมเคิลโอเว่นนะฮะเป็นของหน้า ครับอาชลิโค โอเว่น ไหลสวยครับโอเว่นลูกนี้โอ้โหตัดบอลไว้ดีครับ ของหลังของเราตัดบอลไว้ได้ดีครับเมื่อกี้ ยายตูเล่ลูกนี้ใสสวยครับ หลุดแล้วหลุดแล้วด็อกบาหลุดแล้วหลุดแล้วด็อกบาเอาละ เอาละครับตูเล่ต้องยิงไหม โอ้ ยลูกนี้จักรยานอากาศนะครับผม โอ้ไม่ใช่ชลาตันนะครับจักรยานอากาศไม่สวยครับผมแต่ด็อกบาทำคืนได้เหมือนเดิมครับจังหวะนี้ ชิโนล่าครับเป็นคนไปเอาบอลกลับมาได้ครับ ชิโนล่าครับ แล้วก็จ่ายคืนที่ด็อกบาร์ครับลูกนี้ยิงไปครับผม ขึ้นนำไปที่3-1ฮะ โอ้จังหวะจักรยานอากาศหัวจะปวดอย่างแรง
3-1 the score.
ไปครับแฟรงค์แรมพาร์ดไมเคิลโอเว่นและโดนตัดบอลไว้ครับผม
Yaya Toure.
นาทีที่45แล้ว
Owen with it.
และโอเคเข้าซองของเอ็ดวินฟานเดซาไปครับผมเอาไปดูการตัดเกรดหน่อยแล้วกันนะครับ 5.9 ครับผม CDM ของเราแต่ในส่วนของกองหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นด็อกบาร์ 8.0 ชิโนล่า 7.2 กุลิต 7.5 นะครับ ประมาณนี้ที่เหลือ2ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ ไปฮะลูกนี้ไหลสวยครับโอเว่นลูกนี้โอ้โหเกือบโดนครับและดิว เคลียร์ได้ไหมครับได้อยู่โอเคครับเล่นโต้เร็วโต้กลับเร็วครับ ลูกนี้ด็อกบาร์ โอบอลดีครับด็อกบาร์ แม่ลูกนี้จ่ายไม่ดีครับ รีบเล่นเกินไปครับชิโนล่า เพื่อนยังไม่พร้อมเลยครับช่องยังไม่เปิดดีเท่าไหร่ครับ เดปิโลครับทุ่มมาที่บ๊อบบี้ชอตัน ไหลคืนมาที่ ชิโนล่าครับมาที่ด็อกบาร์ด็อกบาร์ม้วนๆคืนๆวนๆนิดนึง และชิโนล่าลูกนี้โดนไหมโดนมือไหม ไม่โดนนะครับผม ไม่ได้ลูกคอร์เนอร์ฮะ นาทีที่64ครับ เดี๋ยวเปียโรลูกนี้จ่ายสวยครับโอเว่นไหมชิโนล่าครับ เอาล่ะชิโนล่าลูกนี้ โอ้โหโดนจังหวะนี้ครับชิโนล่าพาทัวร์ครับโอ้โห เอาละโดนจังหวะนี้ ไม่น่าหลงกับชิโนล่าเลยนะจังหวะนี้โอ้โหไม่น่าหลงเลยนะ คาร์ลอสอัลเบโต้ครับหลงจนได้ฮะ ไม่มีใครมาซ้อนด้วยก็เรียบร้อยไปครับ3-2ครับมีการเปลี่ยนตัว กันไปที่2คนฮะ
The game has been restarted. 3-2 here.
ไปครับ ยายาตูเล่ครับออกบอลมาที่แอชลีโค พลิกมาแล้วก็จ่ายเบาๆมาที่ด็อกบาร์ไหลมาอย่างนี้ตูเล่ยิงไหมไม่ยิงโอ้โห ตูเล่ จังหวะนี้ไหลก็ไหลเบาๆซะด้วยนะครับผมแต่ว่ายัง
Well, what an atmosphere we've got inside this stadium.
จิ้มบอลได้ครับด็อกบาร์ไหลมา
The fans have quieted the players off here.
ให้ที่บ๊อบบี้ชอตันจะยิง ไหมฮะ
Surely they're going to hang on now.
บ๊อบบี้ให้ตูเล่บ๊อบบี้ พลิกไหม ยิงจนได้ครับผมโอ้โหเอาละครับอังเดเปียโรครับผม คนที่รับจบนะครับอังเดเปียโรครับผม ไม่ยิงกันนักใช่ไหมมาเดี๋ยวจัดให้นะฮะ <laughs> โอ้โหส่งกันไปส่งกันมาครับบ๊อบบี้ชอตันตูเล่ฮะไม่ยิงกันนะฮะ
Just look at this play. Pleased with himself.
มาให้ปีโลอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยโรงเรียนอิตาลีไปเลยนะครับอังเดปีโลบอกว่ามาเดี๋ยวซัดให้เองครับผมขึ้นนำไปที่4-2ครับ เกมนี้ไม่น่าจะแพ้แล้วล่ะนะครับ ไม่น่าจะแพ้นะครับ
Marwan Fellaini.
เอาละ
Now with Toure.
ชูเร่
This attack looks highly promising, and the referee blows for full time.
โอ้ไม่ เข้ากันโอ้โอเคจบไปครับ ผม
This goes
อันนี้โอ้โห <laughs> คนอื่นเขา6
as a Liverpool victory. Well, Derek,
ขึ้นไปนะครับตูเล่ 5.8 คนเดียวนะครับผม
comfortable in the end. Their mixture. They dominated every aspect of the game.
มันหมายความว่าอย่างไรเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันหน่อยดิ ยิง5เข้า4นะครับแล้วก็ได้ถึง4ประตูเลยนะครับในจังหวะที่ยิงเข้ากรอบนะครับผม ก็ไปดูในส่วนนี้กันบ้างครับยายาตูเล่นะครับ จ่าย9นะครับผมเหมือนจะจ่ายเยอะที่สุด จ่ายเท่ากันกับด็อกบาร์เลยนะครับ สำเร็จอยู่ที่7นะครับไม่ได้มีโอกาสยิงเลยนะแต่จ่ายบอลดีแหละนะครับมาดูที่คนที่ได้ man of match ครับเป็น ด็อกบาร์นะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ด็อกบาร์นะครับอยู่ที่ 9.1 นะครับยิงไป2ประตูนะครับจ่าย9นะครับ success 8นะครับ บอกแล้วว่าด็อกบาร์คือ อย่าไปบูลลี่เขานะคือของดีอยู่นะครับด็อกบาร์น่ะ นั่นแหละ นั่นแหละนะครับในส่วนของ การรีวิวของตัวเลขก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งแหละนะครับการจ่ายบอลของเขาค่อนข้างดีค่อนข้างฉลาดเลยนะบางจังหวะมันก็จ่ายแปลกๆนิดนึงนะจ่ายแบบจ่ายเบาอะไรพวกนี้นะครับผมยังไม่เห็นการยิงไกลของตูเล่เลยนะครับเห็นแค่ปีโร่นะครับ ใครที่คิดจะแลกบอกเลยว่าดีแน่นอนนะครับถึงในเมเจอร์อาจจะดู2เกมนี้อาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าใน Head to Head คือดีแน่นอนครับเล่นง่ายแน่นอนครับเกมรับดีนะครับเกมรุกก็โอเคอยู่นะครับประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่EPหน้าแล้วกันครับแบบนี้สวัสดีครับผม